พวกที่เป็นนิ้วล็อกแล้วถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ไม่รักษาเนี่ยจะเป็นเรื้อรังได้ไหม โรคนิ้วล็อกนะฮะเป็นโรคที่เราเจอกันบ่อยใน ประชากรของเมืองไทยเรานะฮะส่วนใหญ่จะเกิดในพวกที่เป็นผู้หญิงและส่วนใหญ่อายุสัก 40 ถึง 60 ปี หรือไม่พวกที่ใช้งานเยอะๆในการที่ว่าใช้มือนั่นจับอะไรแน่นๆนานๆ เราตื่นเช้าๆขึ้นมาหรือว่าเราใช้งานอะไรไปสักระยะหนึ่งมันเจ็บนิ้วเนี่ยแล้วมักจะเจ็บที่ประมาณโคนนิ้วด้านหน้าของฝ่ามือนะฮะแล้วก็กดลงไปก็จะเจ็บนะไม่ใช่ไปเจ็บที่ตรงข้อนิ้วตรงส่วนปลายนะฮะก็มีแบ่งเป็นอยู่4ระดับระดับแรกเนี่ยก็คือจะเจ็บเวลาขยับอาจจะมีสะดุดเล็กน้อยอันนี้ก็ยังไม่ถึงว่าถือว่าเป็นล็อกระดับที่2เนี่ยก็คือมีเริ่มสะดุดเยอะขึ้นแต่ยังไม่ถึงกับล็อกมากระดับที่3เนี่ยก็คือล็อกแต่ว่าสามารถแกะออกได้ ระดับที่4ก็คือล็อกติดเลยทั้งแกะทั้งกำไม่ได้ คนที่ติดโซเชียลเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราใช้งานเยอะๆทั้งวันแล้วก็เกร็งมากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปวดขึ้นมาได้ถ้าปวดนานๆเล่นยังทนเล่นอยู่เรื่อยๆก็จะเกิดนิ้วล็อกได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราไม่ได้เกร็งมากไม่ได้เครียดมากก็ไม่เป็นนะ ถ้าเกิดเราปวดมาเนี่ย ส่วนใหญ่เรามักจะใช้วิธี ช่วยตัวเองก็คือ เราจะไม่ใช้งานหรือว่าพักการใช้งานจะประคบ ความเย็นหรือว่าจะน้ำอุ่นก็ต้องลองดูว่าแล้วแต่คนว่าจะสะดวกกับแบบไหนบางคนก็จะใช้แต่ละอย่างก็ดีหรือไม่ดีไม่เหมือนกันทีนี้ถ้าเราจะรักษาจริงจังเนี่ยก็คืออย่างน้อยก็ต้องดามให้มันอยู่นิ่งๆไม่ให้ขยับมากอย่างที่2เนี่ยก็คือการทานยาพวกจะเป็นพวกยาลดอักเสบลดบวมอย่างที่3เนี่ยก็คือการฉีดยาฉีดยาเนี่ยจะได้ผลค่อนข้างเร็วแล้วก็อยู่ได้นานแต่ถ้าเกิดฉีดไปแล้วเนี่ยกลับเป็นได้ในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยเราก็มักจะข้ามมาเป็นการผ่าตัด จริงๆแล้วมีอยู่วิธีเดียว ก็คือการไปกรีดตัดเปิดไอ้พังผืดที่มันขวางเอ็นอยู่นะฮะอย่างสมัยเก่าๆเนี่ยเราใช้วิธีแบบเปิดก็คือประมาณเซนหนึ่งแล้วเข้าไปเลาะพังผืดอันนี้ขยายโพรงให้มันกว้างขึ้นนิ้วก็จะไม่ติดแต่วิธีนี้เนี่ยเราจะต้องมีการเย็บแผลมีการ กินยาฆ่าเชื้อช่วงหลังเนี่ยเราก็มีการ วิธีใหม่ก็คือใช้เข็มหรือว่าใช้เครื่องมือที่หมอเขาคิดค้นกันขึ้นมานะฮะก็ได้ผลดีแล้วก็ปลอดภัยช่วงหลังสุดเนี่ยเขาจะมีการใช้เข็มแต่ว่าใช้อัลตราซาวด์มาช่วยไกด์เนี่ยเพื่อดูว่าตำแหน่งที่เราจะกรีดหรือจะตัดเนี่ยมันอยู่ระดับไหนเพื่อไม่ให้ไปบาดเจ็บต่อเส้นเอ็นภายใน วิธีนี้จะทำให้คนไข้เนี่ยมีแผลแค่ประมาณสักมิลเดียวเท่ากับรูเข็มนะฮะ แล้วก็บาดเจ็บน้อยเลือดออกน้อยไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อก็ได้สามารถกลับไปทำงานได้เร็วภายใน3วัน พวกที่เป็นนิ้วล็อกแล้วถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ไม่รักษาเนี่ยจะเป็นเรื้อรังได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่นะฮะมันก็ไม่เรื้อรังถ้าเกิดยังสามารถขยับได้บ้างมันมักจะหายเองได้ แต่ว่าการติดล็อกที่เป็นเยอะๆเนี่ยแล้วเราไม่รักษาเลยเนี่ยมันก็จะแข็งอยู่ในนานพอมันแข็งเนี่ยมันก็จะเกิดพวกโปรตีนเข้าไปเกาะตามข้อเอ็นต่างๆก็จะไม่ได้ขยับมันก็จะแข็งไปหมดเพราะฉะนั้นกลายไปเป็นพวกข้อติดแข็งไป สรุปถ้าเกิดไม่รักษาเนี่ยก็ควรจะเป็นโรคเรื้อรังได้ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดเราเป็นก่อนเนี่ยนะฮะแล้วเรายังไม่ได้มาพบแพทย์เราจะดูแลตัวเองยังไงถ้าเกิดเราเริ่มเจ็บเนี่ยนะฮะหลักแรกสุดเนี่ยก็คือการพักให้อยู่นิ่งๆนะฮะอันที่สองเนี่ยก็คือการประคบเย็นเพื่อจะได้ลดการบวมการที่มันร้อนของเอ็นยุบบวมลงได้ก็อาจจะไม่ติดล็อกนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยการทายาทาอะไรเนี่ยคือถ้าเป็นยาลดอักเสบโดยตรงเนี่ยไม่ใช่พวกยาหม่องนะฮะก็ได้ผลการทาเนี่ยไม่ให้นวดถ้ายิ่งนวดไปเนี่ย ถ้านวดแรงเนี่ยก็จะยิ่งบาดเจ็บต่อพวกเส้นเอ็นถ้าทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้สำเร็จยังปวดหรือว่าขยับนิ้วใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ได้ ก็มาพบแพทย์นะ